ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ
พระมันเขาคือว่าล่ะพระพุทธพระ
นี่ ตอนนี้ผู้จัดการร้านของเราได้มาตรวจงานที่ครัวของเราเด้อตอนนี้กำลังทำความสะอาดโรงครัวไอ้ครัวหลักของร้านอีเป็ดเราอยู่ นี่เห็นปะ
โอ้ยมีแล้วก็ต้อง
ไม้กวาดก็มีแล้วเช็คไม้กวาด นี่ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดส่วนพี่โซดาก็มาติดหลอดไฟไอ้ติดปลั๊กเนาะปลั๊กที่มันค้างค้างไว้เมื่อวานน่ะไหม
ครับ
หนึ่งปลั๊กไว้สำหรับหม้อหุงข้าวเรานั่นเอง
ไปซุ่มได้เป็นโอ้เดียว
แม่นต่อจากนี้ก็จะไปไล่ตามซุ้ม ต่างๆเร่งให้ทันวันที่แปด ที่จะถึงนี้
ไม่ได้ยากหรอกมันที่แก่
นี่
เออ
จะไปตีกราฟไปซื้อน้ำเลยเรียน
ไว้ก็
อันเกียนี่ มาตาไปมาเหมือน
นี่ตอนนี้
มัน
แม่ก็มาช่วยทำความสะอาดด้วยนี่เห็นไหม
เราพูดไปว่า
แล้วก็มาผู้จัดการเพื่อนก็มาตรวจงาน
ต้องถามในบ้านก่อน
ว่า <coughs> ผ่านไม่ผ่านนี่ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาด
ในบ้านเขาสิมาจะตรงได้
ขัดตู้โชว์เป็ดของเรานั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นตู้ตอนนี้ครัวก็เปิดทำความสะอาดเด้อเตรียมพร้อมที่จะ
นะ
จัดครัวในวันนี้ เดี๋ยวพี่ๆทุกท่านก็ตามดูคลิปเด้อวันนี้เด้อ นี่ส่วนด้านนี้แม่ก็กำลังจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆออกไปทำความสะอาดเด้อนี่จะมีอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในร้านของเรานั่นเองเพราะว่าที่เราเอามาจากโน่นก็จะ เก็บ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 แล้วก็ตั้ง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 เรียงมันยังไม่เป็นระเบียบ <coughs> วันนี้ก็น่าจะจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สำหรับครัวร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง นี่วันนี้ ทางร้าน ส่งโลโก้ร้านมาให้ดูแล้วเด้อถูกใจถูกใจมากสวยมากโลโก้ร้าน ร้านอีเป็ดของเรา นี่ด้านนี้แม่เพื่อนก็เริ่มทำความสะอาด แล้วก็ขัดโน่นขัดนี่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ สำหรับใช้เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะ มาผึ่งไว้ตามแนวนี้แขวนตามนี้ตรงไหนคว่ำได้ก็คว่ำ ให้แห้งแล้วค่อยเราค่อยย้ายจัดเข้าครัว
รถคันนี้มันรถคันนี้จอดอยู่หันแม่นรถจอดข้างลงมันก็แม่น รถลูกเคยละ
บรรยากาศดีป่ะพ่อมือเนี่ย
โอ้ยมันคึมเลียดสิเลียดตนซุ่มมันเกี่ยวเข่าไปนี่ตาเข่านี่แล้ว
เนาะเพิ่นตะเพิ่นตาเขาไหม
เดี๋ยวผมมัดได้แล้วฝนมันเมียนมากมันตายเลยครับ
คือว่านี่โหเลี้ยวมึงอันนี้ไว้ ฮา จังใดจังหนึ่งก็จังสิเอาไปกังของเจ้าของ
ฝนลงฤดูบ่พ่ออัน
โอ้ยมันก็แม่นหน้าฝนมันก็สิมาอีกแต่ว่าอยู่ภาคอันยังอยู่จังหวัดแดนที่ อันดินไหลลงมาเห็นไหม
อืม
ครับเมืองข้าวอยู่มื้อเช้านี่ไหม
ครับ
ท่วมขึ้นยังกระทันหันเลยมั่วไส้ลมไปสะไส้อยู่กันจอดไว้หน้าบ้าน
น้ำป่าบ่
น้ำป่าแหละมันทะลุลงมาแต่ผู้ ที่จังหวัดใดวะลืม
อืม นี่ตอนนี้ก็
เขา เขาคนเกี่ยวแล้วก็เน่าหมดนี่
กำลังทำความสะอาด นี่แม่แม่เพื่อนก็กำลังเช็ด ตู้โชว์ของร้านเราเด้อนี่กำลังทำความสะอาดอยู่ตอนนี้ก็ วันนี้แหละน่าจะเสร็จสมบูรณ์ครัวร้านอีเป็ดเรานั่นเอง วันนี้เรามีกำลังเสริมมา นี่ โอเควันนี้ก็พี่ๆก็ตามดูคลิปเด้อหลังจากจัดครัวเสร็จแล้วมัน มันจะเป็นยังไงต่อไป นี่จะให้พร้อมสำหรับ วันที่เก้า พร้อมเปิดร้านเป็นอย่างเป็นทางการวันที่เก้าของร้านอีเป็ดเรานั่นเองนี่เห็นปะ
ว่าสิเล่มเขาในหน้านั่นล่ะมัน
นี่ ครับว่า
มันได้ดินซุ่ม มันพระท่านลงเกี่ยวเข้ามา
ดินมันซุ่มอยู่เจ้
มันเกี่ยวมันกับดินเขาเฟี้ยงพ่อเฟี้ยงมันเปียก
โอ้มันต้องให้แดดจักแดดหนึ่งก็เนาะ
แดดตอนยังไม่เลี่ยมออกอะไรหรอก
ครับ
คิดว่า คันบ่มีท่านนี่มีมาเฮ็ดหยังหรอกที่คนก็สิว่ามาหาเก็บแบบพี่นั่น ก็เลยใจเย็นๆอยู่ เวลามือที่บอก มันก็เฮ็ดครัวขึ้นอยู่ดอกซุ่ม
ครับ
คนแก่แต่ว่าซุ่มเสิร์ฟหาใหม่
ครับ
ผ่านไปว่าซุ่มเสิร์ฟ วัยรุ่น ที่ทำหลานมักหลานชายถึงมื้อนั่นล่ะ บางทีกล้าเสียงว่า ผู้สาวมันมาเฮ็ดบ่ มีผู้สาวมันอยู่หั่น มาอยู่ที่
มาก่อนเด้อเดี๋ยวเต็มก่อนเด้อ
เดี๋ยวสิบอก
คันเต็มก็เต็มเลย
ถ้าเขาเฮ็ดบ่ได้จังพุ่นล่ะ
ครับ
ถ้าเขาอยู่บ่ได้ก็จังว่าใหม่
ครับ
เอามา
มาก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าร้านเฮาต้องเป็นจังซี่จังซี่จังซี่แนวนี้ประมาณนี้คันเพิ่นรับขอตกลงได้ก็โอเค
แล้ว แล้วเขาก็คุยกันตัว
ครับ
มันต้องคุยกันก่อนกับผู้ผู้จ้างว่าจ้างคนบ่แม่นสิมาเฮ็ดโลดบ่แม่นที่เฮาสิมาเชิญมาเด้
แมน
เฮาบอกมาแล้วมาเลยมาเฮ็ดเลยบ่แม่นเด้มันต้องไปคุยกับเจ้าของร้านว่า
แมน บอกไงคือสัมสัมผัสงานเนาะเนาะมันบ่
สัมภาษณ์งานก่อน
ครับ
จะเฮ็ดได้บ่ได้ก็
ยังค่อยว่ากัน
ต้องค่อยว่ากัน
ไว้พิจารณาต่อไป โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผู้จัดการร้านมาตรวจงาน
อืมพอมีแต่มึงสิเมืองเหลียวแลอยู่นี่ล่ะเหลียวเมืองไปเมืองมาอยู่นี่ล่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวตามดูคลิปเด้อวันนี้เด้อ
นี่ล่ะเพราะว่า มื้อนั้นมันบ่มีไม้ขึ้นจังซี่ติ
ครับ
ตอกไม้ใส่ขีบไปเลยเด้บ่สิมาเฮ็ดอันเดียวทั้งซี่เด้
อันนี้พี่น้องคนมาตอกให้ได้เนี่ย
ตอกแล้วมันสิล่มมัน พอเหลียวเมืองแล้วมันออกไปตั้งไว้ซื้อเนาหนึ่งทั้งนี้ก็
เนี่ยร่มมิลี
มันล่มท่านน่ะถือฝนซื้อได้นี่ ถือล่มมาซื้อได้นี่
แมนแมน หากมันมันลงดินแล้วเหรอเนาะ
หากมันท่านจับดินไปใช้มาใส่อยู่ต้อง เฮ็ดมึงแต่พอบ่ให้อันถอดลักซุมนี่ก่อนไง
ครับ
จะถอดไม่เขาก็ปลูกหากมันท่านได้เดินไปใส่อยู่ซั่นดอก
เดี๋ยวมันสิมันมันสิโคนเนาะ
โคนหมดแหละล่มมานี่ล่มหมด
โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ
ต้นซ้ำนี่ไข่แน่นี่ ต้นซ้ำนี่ไข่แน่อยู่ดิ